สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะครับกรณีที่ดาวพุธ ย้ายนะครับในช่วงเดือนกันยายน 2567 แล้วส่งผล ต่อราศีกันย์อย่างไรบ้างนะครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 กันยายนขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 1 และย้ายต่อจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันย์ในวันที่ 19 นะครับ แล้วทำไมเราต้องมาให้ความสำคัญต้องกลายเป็นหัวข้อในการพูดคุยกันในวันนี้ด้วยดาวพุธย้าย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า นะ ดาวพุธเนี่ยนะครับ จะโคจรอยู่ที่ราศีสิงห์กับราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ นะครับซึ่งนะครับตอนที่ดาวพุธนะฮะโคจรอยู่ที่2ราศีนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดาวพุธมีคุณภาพ ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบปีเลย1ปีเนี่ยมีแค่ช่วงนี้แหละครับนะช่วงนี้แหละ สำหรับเป็นช่วงปี67นี้2567นี้ก็คือเดือนกันยายนนี้แหละครับ นะครับ ก็ดาวพุธนะฮะตอนอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรกับราชาโชค นะซึ่งเป็นตำแหน่งมาตรฐานที่ดีนะครับได้คุณภาพที่ดี นะครับแล้วพอตอนอยู่ที่ราศีกันย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรกับอุด นะถือว่าดีถึงดีมากดีถึงดีมากตำแหน่งคุณภาพพวกนี้ นะครับ นะราชาโชคคืออะไรราชาโชคคือโชคจากพระราชาโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคจากการทำงาน จะได้รับการนิยมยกย่องชื่นชมจากคนรอบข้างอันมีสาเหตุมาจากการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการงาน นะครับ นะการงานมักจะประสบผลสำเร็จดี นะครับอันนี้คือราชาโชคนะหรือว่าโชคใหญ่ก็ได้นะแล้วแต่ นะครับ นะแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือได้อีกมาตรฐานหนึ่งก็คือมหาจักรนะ มหาจักรก็ คือตำแหน่งมาตรฐานดาวที่ดีนะบ่งบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ว่านี้ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากสักนิดนึง ต้องเหนื่อยแล้วครับต้องเหนื่อย นะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นะครับก็คือว่าต้องเหนื่อยนั่นเอง ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่ชิวๆไม่ได้ครับมหาจักรต้องเป็นอย่างนั้น นะ ส่วนเป็นเกษตรนะตอนที่อยู่ราศีกันย์เป็นเกษตรเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานเป็นเรื่องของความมั่นคง นะครับ ส่วนอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลังมีอำนาจหมายถึงความขยัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ดาวพุธนะครับโคจรที่ราศีสิงห์กับราศีกันย์เป็นช่วงที่ดาวพุธมีกำลังมากที่สุดในรอบปี ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับดีที่สุดนะครับนะของมาตรฐานดาวตามหลักการทางด้านโหราศาสตร์เลย นะครับ เพราะนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญ สำคัญอย่างไรกับชาวราศีกันย์ สำคัญเพราะว่าดาวพุธนั้นนะครับนะจะทำหน้าที่เป็น เจ้าเรือนลักษณ์หรือว่าตนุลักษณ์ดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ นะครับเห็นเลขสีนี้ไหมครับเนี่ยคือดาวประจำตัวเป็นเกษตร เป็นดาวประจำตัวเราของชาวราศีกันย์นะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรือนการงานของเราด้วย นะเพราะนั้นดาวพุธในทำหน้าที่2อย่างคือตัวเราด้วยแล้วก็ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นไง ดีขึ้นนะดีขึ้น นะตอนที่ดาวพุธโคจรอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยนะครับอยู่ในภพวินาศ วินาศคืออะไรครับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา สายมูก็ได้นะสมถะสันโดษก็ได้ปีกวิเวกก็ได้ นะครับ แต่ว่าเรามองว่าอันนี้เป็นเรื่องดีถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องดีนั่นหมายความว่าในช่วงนะครับในช่วงที่ดาวพุธโคจรอยู่ที่ราศีสิงห์คือตั้งแต่วันที่1กันยายนถึงวันที่19กันยายนนั้นนะครับนะ ชาวราศีกันย์นะชาวราศีกันย์ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานำเข้าส่งออกงานที่ต้องเดินทางโยกย้ายอยู่บ่อยๆนะครับงานที่เกี่ยวกลุ่มสายมูนะเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลพยากรศาสตร์โหราศาสตร์ ความเชื่อ นะครับ นะหรือการปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม นะครับ จะประสบผลสำเร็จดีนะในช่วงนั้นเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จดีนะงานกลุ่มที่ว่านี้ดีมากดีถึงดีมาก นะครับ นะ ส่วนตอนที่ อยู่ที่ ราศี กันย์นะก็จะมีความมั่นคงการงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นครับตัวเราก็จะมีความมั่นคงจะดีขึ้น นะการงานตัวเราเนี่ยจะโดดเด่นจะดีขึ้น นะจะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างสูงมากนะครับตัวเราจะดีมากในช่วงนั้น นะครับจะมีคนยกย่องนับหน้าถือตานะครับมีเกียรติยศชื่อเสียง นะเป็นช่วงที่ดีครับ นะ แล้วมีด้านเสียบ้างไหมก็มี ด้านเสียที่ว่านี้ก็อย่างแรกเลยนะเอาแค่ตัวดาวพุธก่อน นะดาวพุธอยู่วินาศเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เราครับเราอาจจะมีปัญหายุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายถูกหลอกถูกโกงนะประมาณนี้ นะครับมีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้มีโอกาส นะครับแต่ถ้าเกิดแต่ก็ไม่ได้น่ากังวลใจไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่ นะครับ ส่วนตอนดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับจะโคจรร่วมกับเลข3ดาวอังคารเป็นคู่วิวาทะหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่เราจะเกิดการกระทบกระทั่งขัดแย้ง นะครับ กับ คนรอบข้างอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ เป็นอย่างนั้นก็ได้นะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อันนี้คือมุมเสีย นะครับมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงเจอคนไม่จริงใจเจอคนไม่ซื่อสัตย์นะเจอคนหลอกลวงอะไรก็ว่าไป นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายด้วยเรื่องคดีความก็เป็นไปได้ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะเมื่อกี้นี้พูดถึงด้านเสียไปหลายเรื่องนะอย่างไรก็ตาม นะครับในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นะก็จะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่ว่าดาวพุธจะอยู่ที่ราศีสิงห์หรือว่าราศีกันย์ก็ตาม ดาวพฤหัสบดีเลข5นี่นะครับ <coughs> หมายถึงโชคลาภความสำเร็จ <coughs> นะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จหมายถึงคุณธรรมความดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ก็จะอยู่ในอะไรครับตำแหน่งภพสุภะสุภะคือความเจริญก้าวหน้า นะถือว่าดี นะครับทำมุมถึงลัคนา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีก็จะให้คุณกับลัคนาของเรา ในเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภเรื่องของความสำเร็จคุณธรรมความดีความรอบรู้นะการพัฒนาตัวเองผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ นะ เพราะนั้นนะ ถ้าหากเราใช้ชีวิตอย่างทำไมครับตามสภาวะของดาวพฤหัสบดีคือใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาท มันทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาโอ้ทำอย่างนี้เนี่ยนะครับเท่ากับเป็นเกราะป้องกัน นะครับนอกจากจะเป็นเกราะป้องกันแล้วยังช่วยสนับสนุนค้ำชูดวงด้วย นะเพราะนั้นเนี่ยดาวพุธก็จะยิ่งทำหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้น นะครับ นะ ถ้าเรามีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับนะจะดีมากๆเลย นะครับนะ แต่ถ้าเกิดเราแบบแหมมันเจอ คนมานะชวนทะเลาะสมมตินะชวนทะเลาะควรจะทะเลาะไหม เราก็ตัดออกไปครับคือเราตัดเงื่อนไขที่ปัญหาออกไปเนาะ เงื่อนไขปัญหาของเรามีอะไรบ้างครับมี เสาร์มีราหูมีอังคาร นะครับเสาร์ก็คืออย่าคิดมากเกินไป นะอย่าคิดมากเกินไปอย่าคิดอะไรที่มันเป็นหยุมหยิมจุกจิกเกินไป ไม่ต้องไปเครียดแค้นไม่ต้องพยาบาทไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องคิดมากอย่าไปกังวลใจอะไรมากมายนะตัดออกไป นะครับ ส่วนราหู นะราหูเป็นเรื่องของโมหะนะครับอย่ายึดตัวเองเป็นหลักอย่ามีอัตตามากเกินไปไม่ดี นะก็แค่นั้นเอง นะเราก็ตัดโมหะจริตออกไป นะครับ ส่วนอังคารก็เราก็ตัดโทสะจริตออกไป เห็นไหม นะครับตัดเงื่อนไขของดาวที่ทำร้ายเราออกไปนะครับปัญหาก็จะน้อยลงไปเลยนะ การตัดที่ดีที่สุดคือใช้ดาวพฤหัสบดีอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้คือตัดถ้ามาแยกย่อยว่าอะไรจะตัดอะไรบ้างตัดโทสะออกไปไม่โกรธอ่ะพูดง่ายๆนะถ้าโกรธเดี๋ยวมีปัญหาเราก็ไม่โกรธซะ นะโกรธได้แต่ไม่ต้องแสดงออกเก็บไว้ในใจ นะครับ น้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอกก็ได้นะมันก็จะผ่านไป นะแล้วเราก็จะดีด้วยนะครับนะทุกอย่างก็จะถือว่าอยู่ในมุมดีไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับตัดเงื่อนไขดาวเสียๆออกไป นะครับแล้วก็ใช้ด้านดีของดาวเข้ามาช่วยเสริม นะครับไม่ใช่ว่าดาวพวกนี้เนี่ยจะเป็นดาวที่ส่งผลเสียหายอย่างเดียวนะ3ดวงที่ผมว่าเมื่อกี้นี้ นะครับส่งเสริมเราก็ได้ นะตอนที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เราก็ต้องมีความอดทนมากขึ้นนะครับรอบคอบถี่ถ้วนมากขึ้น และจะดี นะครับ นะ ตอนดาวพุธอยู่ที่ราศีกันคือตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่5ตุลาคม นะครับเราก็ต้องทำไมครับมี connection เยอะๆนะครับมี connection เยอะๆนะพยายามสื่อสารให้ดี เห็นไหมมีกลยุทธ์นิดนึงมีเทคนิคในการพูดจาแน่นอนครับเราจะพูดอะไรบางครั้งเราพูดตรงๆไม่ได้นะเราก็ต้องทำไมครับอ้อมๆ <laughs> ใช้กลยุทธ์นะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณสักนิดนึงมีลูกล่อลูกชนสักหน่อยนึงอันนี้จะดี นะครับ ส่วนอังคารแล้วก็ปรับให้กลายเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องขยันไป นะครับขยันคิดขยันพูด นะครับแต่พูดในเรื่องดีๆนะ พูดในเชิงลบแสดงความคิดเห็นในเชิงลบเอาไว้ก่อนนะครับ เอาความหมายเอาเรื่องให้ดาวพุธดีๆก่อนในช่วงนี้ อย่างนั้นก็ได้ครับอันนี้คือการใช้ความหมายทางด้านดีของดาว นะครับครับ นะทั้งหมดก็คือคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกันย์กรณีที่ดาวพุธนะครับย้ายราศีในช่วงเดือนกันยายน 2567 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ